เฮ้ย เพื่อนเรา
เพื่อนเพื่อนเองเปล่า
เฮ้ย
เพื่อนเองเปล่า กอลัมเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยเพื่อนน้อง เพื่อนกอลัม สวัสดีครับสวัสดี ลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่องโย่เดินป่าทำข่าวนะครับ วันนี้ผมจะได้ไป ตามหาของเพื่อนน้องกอลัมนะครับไม่รู้ว่าจะเจอไหมหรือว่า โดนทหารพม่าจับไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าน้องเพื่อนของน้องกอลัมไปหาพวกผลไม้แล้วก็ อะไรสักอย่างหนึ่งครับของกินอย่างเงี้ยครับหรือว่าหลงทาง ไปในป่า แต่ว่าป่าไกลนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า จะหาเจอไหมวันนี้ อันนี้ก็ ผมยังไม่ได้ไปเลยครับก็ เย็นแล้ว โห จะการเดินทางรอบนี้ก็น่าจะไกลอยู่แล้วครับ ไม่รู้ว่า วันนี้ผมก็ไปกันสองคนนะครับไปกับน้องกอลัมแล้วก็ผม ใช่กอลัม แล้วก็ โอเคครับงั้นใครชอบคลิปนี้ขอละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ งั้นขอตัวไปก่อนนะครับ เอาน้องกอลัม เราก็เดินมาได้ ครึ่งทางแล้วนะครับ เออไกลมาก อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย ระหว่างข้างขาเดินมา น้องเขาบอกว่ามันจะอยู่ตรงป่าไผ่ใช่ไหมที่เองพวกเองมานอนกันอะ
ใช่
แต่ขึ้นไปข้างบนอีกใช่ไหม
ใช่
อยู่ข้างบนอีกนะครับ เหมือนมันมีเป็นทางเลยอะ เหมือนแบบว่า พวกเดินกันบ่อยอย่างเงี้ยหรือเปล่า หรือว่าน้องเขาอยู่แบบว่าในถ้ำใช่ป่ะ
ใช่
เองอยู่กันในถ้ำทั้งไง
ทางนี้เลย
เนี่ย เพื่อนเองไปหากินผลไม้ที่ไหนหรือเปล่า น้องกอลัมเพื่อนเองไปหากินผลไม้หรือเปล่าหรือว่าลงทางไปอย่างเงี้ย
อย่างนั้นแหละ
นี่พวกน้องเขาก็แบบว่าน่าจะอยู่แบบว่าในถ้ำอย่างเงี้ย ผมเดินขึ้นมาก็ไกลมากแล้วนะ ยังไม่เจอน้องเขาเลย หรือว่าน้องเขาโดนพวก พาน ทหารพม่าจับไปอย่างเงี้ยครับหรือว่าคนพม่าจับไปหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะก็ต้องมา พิสูจน์ดูนะครับ หรือ วันนี้ผมก็มากับ น้องกอลัม สองคนเองเจ้าบาสสัญญาผมไว้ว่าเขาจะมาแต่เขาไปทำธุระกับพี่เบิร์ดนะครับไกลมากไปทำ แบบว่าทำธุระในเมืองอย่างเงี้ยครับ เหนื่อย เพราะว่ามีแต่ป่าไผ่ทั้งนั้น เนี่ย ได้ขึ้นมา เกือบจะยอดเขาแล้วนะครับก็ยังไม่เจออะไรเลยแบบว่ายอดเขาเนี่ยอยู่ไกลมาก แต่ มัน ก็อยู่ใกล้ใกล้ๆแบบว่าหมู่บ้านพวกผมนะครับน้องเขาก็อยู่ไม่ไกล เลยผมคิดว่าผมเลยขึ้นมาตามหา พวก เพื่อนของน้อง น้องกอลัมนะครับ ก็ ผมอยู่เบาะยอดเขาเนี่ยก็อาจจะได้ยินเสียงรถ หน่อยนะครับรถท่อดังๆอย่างเงี้ยครับ ก็ขึ้นแบบว่าเขาลูกนี้ก็ไม่ไกลครับห่างจากสองลูกสามลูกเงี้ยครับ นะครับได้ยินเสียงรถไหมครับ น้องกอลัมประจำ พวกเองนอนเนี่ย จะนอนอยู่แถวในลูกเขานี้ใช่ไหม ในป่าไผ่นี้ใช่ไหม
ใช่
ประจำนอนแถวเนี้ยได้ยินเสียงรถตลอดไหม เสียงรถท่อดังๆอย่างเงี้ย
ได้ยินอยู่ แต่ไม่ได้
อ๋อคือคือพวกเอง มาอยู่แถวนี้ก็ก็แบบว่า หนีพวกพม่ามาอยู่เขาลูกนี้ใช่ไหม
ใช่
ประจำอยู่ไกลใช่ไหมอยู่แบบว่าในแบบ ในเขต อยู่ในเขตอันเนี้ยใช่ป่ะไอ้พม่าใช่ป่ะ
ใช่
โอ้ เสียงรถก็ จะดังหน่อยนะครับ
แค่นี้มันยังใกล้ไป
เขาลูกนี้นี่ โหเราเดินมาก็สองลูกเขาสามลูกเขานะ ยังได้ยินเสียงรถอีกอะ แล้วเองคิดว่าคืนนี้วันนี้ เจนเนี่ยเราจะเจอเพื่อนเองไหมกอลัม เอง เองคิดว่ายังไง
ต้องเจอแน่
ต้องเจอใช่ปะ
ๆใช่
พี่ก็คงว่าอย่างนั้นแหละ พอพี่ก็รีบมาด้วย แบบว่ารีบจน ไม่ได้เอาไฟฉายมาไม่ได้เอาอะไรมา เราก็คิดว่า วันนี้เราก็แค่มาดูก่อน เราจะได้เจอ เพื่อนของกอลัมไหม ก็เดินมาไกลนะ ประจำพวกเองเองจะนอนอยู่ตรงไหน แถวข้างบนอีกใช่ป่ะ
ใช่
โอ้ต้องเดินขึ้นไปอีกนะ ไกลมากครับ โอเคครับ นั้น ผมขอ เดินทางขึ้นไปก่อนนะครับ อีกไล่ลูกเขากี่ลูกเขาอ่ะ บอกพวกพี่ๆ เอฟ ซี ให้ดูหน่อย
สามลูกเขา
อีกสามลูกเขานะครับ โอ้ โอเคครับนั้นผมขอตัวเดินไปก่อนนะครับเพราะระยะทางอีกไกลมากเลยตอนนี้ เรา ก็เดินมาถึงแล้วนะ ขึ้นมาสองลูกเขาแล้ว เหนื่อยไหมกอลัม
นะ
คือเหนื่อยมากขอนั่งพักก่อนนะครับ น้องกอลัมบอกว่าเหมือนพวกเราเดินวนมาอยู่ที่เดิมเลย โอ้ เดินไกลมากเมื่อกี้ครับ เราก็เดินวนแบบว่าวนอยู่แต่ที่เดิมที่เดิม
ก็ว่าทำไมลูกเขามันเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ผมก็ก็นั่นแหละครับผมก็คิดว่าเออทำไมเรา เดินจะอยู่แต่ที่เดิมที่เดิมอยู่ มันแปลกๆนะครับ
ปกติเนี่ยจะเดินไปถึงสามลูกเขาอันนั้นแล้ว
ปกติเนี่ยแบบว่าจะเดิน เข่าลูกนี้เสร็จเราก็จะเดินไปอีกสามลูกเข่าที่น้องกอล่ามกับเพื่อนกอล่าม อยู่นะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้คือ น้องกอลามกับเพื่อนกอลามเดินประจำนะครับก่อนจะเดินลงไปหาพวกพี่เบิร์ดตอนที่เขา มีแบบว่าความขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับ คือไกลมาก น้องกอลาม เรามาถูกใช่ป่ะหรือว่าเราเดินอยู่แต่ที่เดิม
เราเดินมาถูกแล้ว
เราเดินถูกแล้วแต่เราเดินอยู่แต่ที่เดิมใช่ป่ะ
ใช่
คือ คือตอนนี้ก็เริ่มล้าแล้วนะครับ ใช่เปล่าหรือไม่รู้ครับเดินมาแต่อยู่แต่ที่เดิมนะครับ นั้นเดี๋ยวผมขอต้องขอเจ้าที่เจ้าทางแถวนี้ก่อนนะครับ ก็รับ เดี๋ยวเราขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่า ผมขอ ให้เจอน้อง ตอนนี้ได้ไหมครับ ขอให้ผมเดินทางปลอดภัย ให้ลูกสองคนเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ จะเดินเจอน้องไหมผมก็ แบบไม่เคยขอเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับ ผมอยู่แต่ในเมืองอยู่ใน กรุงเทพอย่างเดียวครับก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับ
แป๊บนึงพี่
เฮ้ย
เหมือนสัตว์พวกนี้จะมาเตือนพวกเรา
สัตว์ สัตว์ป่าอย่างเงี้ย
ใช่ พี่ได้ยินเสียงไหม
สัตว์ป่า เราคิดว่า เราขอเดินลงก่อน เราก็ล่ำ เราคิดว่าเราค่อยมาพรุ่งนี้ไหม
น่าจะใช่ดีกว่า
เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเองอยู่ไหนหรือว่าโดน คนพม่าจับไปหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะ เจ้าที่เจ้าทางจะ
เฮ้ยพี่ใคร
เปิดทาง เฮ้ย
เฮ้ย เพื่อนมา
เพื่อนเพื่อนเองเปล่า
เฮ้ย
เพื่อนเองเปล่า ก็ล่ามเฮ้ยใจเย็น เพื่อนเองเปล่า
เพื่อน
เฮ้ยเพื่อนน้อง เพื่อนกอลัม เฮ้ยถามเพื่อนเองดิว่า ไปไหนมา
อุอะ อุ อุอะ
เพื่อนเองบอกว่าอะไร
ไปหาของ
ไปหาของป่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เอ้ยทำไมโล่งอ่ะ หรือว่ามันในป่าแบบว่า ป่าอาถรรพ์อย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันครับ คือเพื่อนเองให้ไปไล่วันเลยใช่ไหม
ใช่
เพื่อนน้องเขาให้ไปไล่วันเลยนะครับโหเหมือนจะเป็นไข้ด้วย
เป็นไข้เลยนะ ใช่
โหไม่ได้ใส่เสื้อเอ้า เฮ้ย ให้น้องเขาใส่เสื้อพี่ก่อน ถือกล้องให้พี่แป๊บนึง เฮ้ยเอา เอาเพื่อนกอลัม เอ็งใส่เสื้อก่อน เอ็งใส่เสื้อก่อนใส่ อากาศมันหนาว กางเกงแบบนี้คือพี่เบิร์ดได้ให้ไว้ใช่ไหม
ใช่
เอ็งใส่เสื้อไว้ก่อนหนาวหนาว กว่าจะตามหาตัว เพื่อนเพื่อนเองเจอนี่คือต้องขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะ หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้เรานะ เราก็ไม่รู้ ผมก็ก็ไม่
เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้แต่ด้านผิด
ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน เพื่อนเองน่าจะเป็นไข้ไม่สบายไปเรารีบลงก่อน
อู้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 
เองพยุงเพื่อนเองได้ไหม เพื่อนเองน่าจะไม่ต้อง ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
อู้อู้อะ
เอ้ย
อู้
โอเคครับ งั้นผมขอ พยุงน้องพยุงของเพื่อนกอล่ามก่อนนะครับ
อู้อะ
โอเคครับ ก็คือตอนนี้เราก็ เริ่มเดินลงมาใกล้ถึงแล้วนะครับ เหมือนน้องเขาจะไม่สบายด้วยก็เริ่มมืดแล้วตกมืดแล้วนะครับ เดินไกลมากน้องพาไปช่วย ก็คือพยุงน้องเข้ามา น้องเขาแย่มากเหมือน ไม่ได้กินอะไรเลยท้องเขาเนาะร้องตลอดเลยไอตลอดเลยครับ คือมืดมากตอนนี้ โอเคครับงั้นผมขอเดินลงไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับให้ ให้ผมไป ให้ผมมีกำลังใจด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นผมขอลาตัวก่อนครับสวัสดีครับ คือไกลมาก เหนื่อยสุดๆแล้วครับ